สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกคนนะครับทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนในทางทักษะนั้นรวมยอดอยู่ในคนคนเดียวกันฉะนั้นนะครับในวันพุธนี้นะครับมีเรื่องราวที่ดูน่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีสิ่งที่ควรจะต้องติดตามฟังนะครับก่อนอื่นเลยนะครับซ้อกำลังทำ แฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับดูดวงกะซ้อใหญ่นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ซ้อนะครับในทางแฟนเพจดูดวงกะซ้อใหญ่ส่วนในทาง YouTube นะฮะ Channel ซ้อใหญ่ก็ยังคงอยู่นะครับเราก็จะพบปะพบเจอกันทุกปีนะครับฉะนั้นนะครับใครที่ไม่ได้กด Subscribe ใครไม่ได้กดกระดิ่งเตือนก็รบกวนนิดนึงนะครับนะฮะนะครับทีนี้ในตรงส่วนนี้นะครับนะฮะก่อนที่จะเข้าเรื่องในตรงส่วนของดวงดาวเราไปดูในเรื่องของโควิดกันนิดนึงนะครับตลอดปีหกสามมาเนี่ยทุกคนแตกตื่นและมีความสูญเสียนะครับทั้งด้านชีวิตทรัพย์สินและทางเศรษฐกิจนะครับฉะนั้นในปีหกสี่เนี่ย ทุกคนคาดหวังว่าวัคซีนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแต่ซ้อดูจากดวงดาวนะครับซ้อมั่นใจนะครับว่าโอกาสที่จะสำเร็จ มีอยู่ไม่มาก ซ้อต้องบอกงี้นะฮะโอกาสที่จะสำเร็จมีอยู่ไม่มากต่อให้ออกมาฉีดแล้วออกมาฉีดออกมาขายเรียบร้อยแล้วซ้อก็ไม่เชื่อว่าคนร้อยคนที่เข้าไปฉีดวัคซีนจะไม่มีเอฟเฟกต์ นะฮะอย่างน้อยๆในร้อยคนอาจจะมีเอฟเฟกต์สักห้าคนสิบคนนะฮะที่เป็นผลลบนะฮะนะครับฉะนั้นก็เชื่อว่าในในเรื่องของวัคซีนหรือในเรื่องของโควิดควรจะต้องดูแลตัวเองกันต่อไปในปีหกสี่ลุ้นๆกันก็คงเป็นปลายปีหกสี่นะครับดวงดาวนั้นถึงจะเข้มข้นแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นมากกว่านี้ทีนี้ไปดูในตรงส่วนของดวงดาวของคนที่เกิดวันพุธกันนิดนึงนะครับใครที่ติดตามคลิปของซ้อทางแฟนเพจก็จะรู้แล้วล่ะว่าซ้อเกริ่นไปนะฮะว่าคนวันพุธเนี่ยระมัดระวังคนพาลหมอนหมิ่นหาเรื่อง นะครับนี่คือสตอรี่ที่โดดเด่นแต่ซ้อพูดไม่หมด ในคลิป ของปล่อยไปในก่อนหน้านี้แต่คลิปปีซ้อจะพูดให้มันหมดนะครับต้องบอกงี้นิดนึงว่า จำเป็นไหมว่าต้องเจอคนพาลหมอนหมิ่นหาเรื่องหรือหาเรื่องหาราวให้เกิดเกิดความเดือดเนื้อรำคาญใจหรือเป็นเรื่องเป็นราวเป็นความขึ้นลงขึ้นศาลบอกไม่ถึงขนาดนั้น แต่ระมัดระวังการกระทบกระทั่ง ถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณไหมสำหรับคนที่เกิดวันพุธก็บอกว่ามันมีโอกาสที่คนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นนะครับจะให้คุณอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้มากแต่ให้คุณในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยถ้าจะคาดหวังอะไรในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจะคาดหวังอะไรในเรื่องของ อ่าสิ่งดีๆนะครับก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองกันนิดนึงนะครับของคนที่เกิดวันพุธต้องบอกงี้นิดนึงนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยซ้อเก่งว่านะครับทิศทางของรายจ่ายจะรุนแรงในปีหกสี่ นะครับนะฮะฉะนั้นใครที่มีรายได้ที่ ขมิบขแม่อยู่แล้วหรือจำกัดอยู่แล้วก็ควรจะต้องดูแลตัวเองให้ใกล้อ่าอย่างจริงๆจังๆนะครับเพราะมันมีทิศทางของรายจ่ายเข้ามาก่อกวนนะครับและถามบอกเฮ้ยไม่มีใครช่วยฉันเลยเหรอนะครับคนที่เกิดวันพุธก็คงต้องขอบอกว่าคนที่เกิดวันพุธถ้าจะคาดหวังอะไรนะครับจริงๆมันต้องปีหกห้า นะฮะนี่จริงๆเลยก็คือต้องมองไปในปีหกห้าฉะนั้นในปี หกสี่เนี่ยนะครับเงินทองใดๆนะครับควรบริหารจัดการให้รอบคอบและพึงระมัดระวังนะครับรายจ่ายที่จะถาโถมเข้ามาและไอ้รายรับที่จะเพิ่มเติมนะฮะที่จะเพิ่มเติมนะซอใช้คำว่าเพิ่มเติมของคนที่เกิดวันพุธซอคงไม่ได้ ให้ความหวังกับคุณมากนักนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าวานิชมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็ตามนะฮะนะครับคงไม่ได้ให้ความหวังมากนักนอกจากคุณมีดาวอะไรที่เข้าไปรับนะฮะทีนี้ในตรงส่วนของเรื่องของการงานกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนของการงานเนี่ยคงมีความปลอดโปร่งโล่งสบายในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งแต่มีโอกาสไหมที่คนที่เกิดวันพุธจะมีโอกาสกระทบกระทั่งกับหัวหน้างานนะครับหรือมีความคิดเห็นหรือทัศนคติไม่ตรงกันนะครับก็บอกว่ามีแต่ตรงคำทำนายนี้ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะ ใครโชคดีนะฮะได้เจ้านายใหม่ได้เฒ่าแก่ใหม่ได้นายจ้างใหม่ ได้หัวหน้างานใหม่ได้ผู้จัดการใหม่ บอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ บางคนแบบโอ้โหเข้ามา support ทุกอย่างเลยนะฮะโชคดีเหลือเกินได้เจ้านายคนนี้ดีใจจังเลยที่ย้ายมาบริษัทนี้แต่บางคนนะฮะเจอเจ้านายงี่เง่า งี่เง่าแบบสุดขีดไหมก็ไม่สุดขีดอีกแหละนะฮะซ้อให้กึ่งๆนะฉะนั้นนะครับนะฮะก็ยังมีกลิ่นไอของความโชคดีของดวงดาวอยู่บ้างในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าถามว่าให้มันสะดุดติดขัดจริงๆอ่ะ ซอไม่ได้มองว่ามันจะต้องสะดุดติดขัดหรือจะต้องตกงงตกงานนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธแต่ซอไปมองไปในเรื่องของทัศนคติหรือ อ่า คนที่มันถูกกันหรือเปล่ามากกว่า นะฮะต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะบางคนย้ายบริษัทหรือหัวหน้าย้ายงานมาใหม่หรือย้ายหน่วยงานราชการหรืออะไรก็ตาม นะฮะบางคนนี่โชคดีเจอเจ้านายรักใคร่บางคนโชคร้ายนะครับเจอเจ้านายตำหนิติเตียนนะครับวุ่นวายในด้านของความคิดและทัศนคติส่วนในเรื่องของความรักล่ะนะครับของคนที่เกิดวันพุธต้องบอกงี้นิดนึง ซ้อมองว่าคนที่เกิดวันพุธนะครับนะฮะมีโอกาสอกหักผิดหวังค่อนข้างสูง นะครับค่อนข้างสูงนะต้องบอกงี้นะครับแต่ไม่ใช่ผู้คนอีกละนะฮะนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆคนมีโอกาสตกล่องป่องชิ้นไหมก็มีโอกาสแต่การตกล่องป่องชิ้นของคนที่เกิดวันพุธซ้อมองไปในเรื่องของการตั้งครรภ์นะ นะครับมีอุบัติเหตุนะครับเช่นคุมกำเนิดแล้วป้องกันแล้วแต่มันก็ยังติดขึ้นมาหรือมีอุบัติเหตุขึ้นมานะครับอันนี้ต้องฝากเตือนนิดนึงนะใครที่ยังคิดว่าไม่พร้อมคนนี้ยังไม่ใช่หรือ ยังแค่อยากจะรักสนุกนะฮะอยากจะควงสาวไปเรื่อยๆนะฮะก็คงต้องขอฝากคนวันพุธนะครับว่าถ้าจะมีการแต่งวงแต่งงานใดๆน่าจะเกิดจากการอุบัติเหตุในเรื่องของการมีบุตรนะฮะฉะนั้นในตรงส่วนของการมีบุตรนั้นนะครับก็น่าจะเป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่น่าพึงระมัดระวัง นะครับทีนี้ในตรงส่วนของ ดวงดาวนะครับในเรื่องของดาวบุตรเองนะฮะในตรงส่วนของดาวบุตรเองก็ต้องบอกว่า จะมีกำลังเกือบทั้งปีนะจะมีกำลังต้องบอกว่ามันมีกำลังเกือบทั้งปีแหละแต่จะมีการทำมุมหรือองศานั้นเป็นคุณมากน้อยนะอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับฉะนั้นก็ฝากให้คนวันพุธดูแลตัวเองเยอะๆขอให้โชคดีครับ